สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กัน วันนี้เราจะมาเล่น map อ่า Bed World Bed War อะไรสักอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map ว่าไม่ใครอยู่ข้างนอก ตอนนี้กำลังเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเข้า ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ server นะคะ วันนี้เราจะเล่นแบบ Minecraft เอ่อ เวอร์ชัน beta หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งร้อยจุดยี่สิบสาม นะคะ อันนี้เป็น Minecraft เถื่อนไม่ใช่ Minecraft แท้ เราจะเล่นออมลิปโอม อันนี้น่าจะดี เดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้เราได้เข้าเกมมาเรียบร้อย เราจะเล่นเอ่อแบบอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ ทุกคนเอาอ่านไม่ค่อยออกอ่านไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอ่านมาแล้ว เบส เบลเบสแวร์หรอเบสแวร์หรือว่าเบสลาสเอ่อ โอ้ โอ้ย อะไรอ่ะงงมาก เราจะเล่นสี่ สี่โอ้นี่ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะปรับให้ก่อนมันเกะกะมาก ชึบ ชอบ ไปได้ละ ไม่ได้เลือกแมปเลยเริ่มแล้วอ่ะเมื่อกี้ติดอยู่อ่ะ เมื่อกี้ติดอ่ะทุกคน เร็วมากขึ้น อ่าติดอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันติดอ่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้มันติด ติดอะไรอ่ะ เราจะต้องทำให้มันครบสามสิบสอง อุ้ย มันมาได้ไงอ่ะมันมาได้ไง เกือบตายแล้วไหมล่ะ เอาแล้ว ก็เกือบตายอ่ะอู้อะไรอ่ะ จะเปิดกล่องทำไมเนาะ ดาบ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 อันนี้ก่อน เลือกไปเลือกมาเลยอันนี้ก่อน ขอ เอ่อ ไอรอนอีกหนึ่ง เอ่อ เอนเดเบิล เอ่อ ดาบฟอร์จูน เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนะกูตายแล้วปะ กูตายแน่กูตาย อุ้ย กดหาอะไรไม่รู้เนี่ยอุ้ย แล้วอยู่ทีมสีอะไรสีชมพู แล้วมันเรามาเจอสีเหลือง ไม่ โอ้ my god เริ่มใหม่เริ่มใหม่ มันมีการเริ่มใหม่อยู่แล้ว แต่เราจะค่อยเปลี่ยนเป็นเล่นเป็นสอง โอ้ โอ้ตายก็ได้ไป จู่ๆก็ห้าสี่สามสองหนึ่งคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรอ่ะ What the hell Hello Hello ขอมั่งสิขอมั่งขอมั่ง โอ้ย เมื่อไหร่จะครบสามสิบเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการเรื่องตีนเตียงเตียงเตียงเดี๋ยวเราจะไปเอ่อ ไปจัดการเรื่อง ปัญหา ประชาชนหรอ ประชาชนบ้านปีกลัวเนี่ย โอ้ยกดผิดอีก นี่ถ้าปล่อยชิปนี่คือจบ ตกใจหมดใส่หูฟังด้วย ไม่เหมือนเราตกใจอ่ะ แล้วก็ต้องวางทำไม เออนี่แหละ โอ้ อืมอืม แล้ว จริง โอ้ my god กดผิดนะคะจะกดตัว S แต่กดตัว A ไป โอ้โห หน่อย เพราะความโง่ตัว กดตัว D อีกแหละ ตายหลายรอบแล้วนะเนี่ย เกะกะมากเกะกะที่สุดในโลก กะ อุ้ยสีชมพู อืมอืมอืม ไปหาแม่แกซะ นี่ โอ้ อืมอืมอืมอย่าทำหนู อืมอย่าทำหนูสิ ทำหนูไม่ได้นะหนูเจ็บนะ เดี๋ยวอาม่าตีหรอก อาม่าไม่อยู่อาม่าไม่อยู่อาม่าไปหาปลา ไปไป อืมอืมปึ้งปึ้งไม่ได้ผู้สาววาตบปึ้ง คำสั่นปึ้งวิ่งปึ้ง อุ้ย อุ้ยมันมันนั่นตาย ตอนนี้เราฆ่าได้ศูนย์ สภาพอุ้ย ใครมันช่างยิง แต่น่ารำคาญจริงไอ้พวกยิงนี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรมากป้าชอบยิงคนอะ ฮะ เป็นอะไรมากเป้าเป็นอะไรมากเป้าเป็นอะไรมากป้า สองรุมหนึ่งไม่มันไม่ไหวอะ โอเคได้ได้ได้ สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า อุ๊ย เกือบหลุดหลุดแต่รอด เกือบตุยแต่รอดแต่ก็ตุยต่ออุ๊ย ถ้าเราเล่นจบคือเราจะหยุดคลิป เราจะหยุดคลิปถ้าเราเล่นจบเพราะว่า ไม่ไหวแล้วอะ โอ้ยมันนานมากเลยเจ็ดนาที มันนานที่สุดในโลก อืมหัวใจอยู่ครึ่งหลอดหัวใจอยู่ครึ่งหลอดไปไปไป หัวใจครึ่งหลอดปะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวเราค่อยแอดเราค่อยปล่อยชื่อให้แอด มึงนั่นแหละมึงไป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  ไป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  เบื่อสีส้มแล้วไปสีอื่น ไปสีสีเหลืองโอ๊ยสีเหลืองคือทีมเราหรือเปล่าไปสีตรงข้ามสีชมพู สีฟ้าสี สีนี้มันตายแล้ว แล้วกูตายตาม ตูจะบ้าอุ้ยขอโทษความหยาบเลยนะคะ อืมอืม I'm sorry I'm sorry I'm sorry เมื่อไหร่มันจะจบสักทีอ่ะอยากปิดคลิปแล้ว อืมสมน้ำหน้าไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ปึ้งไปหนึ่งครั้งปึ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 ้งนั่นแหละ เออ นั่นแหละ ลัดคิว อุ้ย เบส เบส เบสช่างแม่งมัน ไหนมัน เฮ้ย อุ้ย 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 ปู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 ป่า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  อืม จบ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ